ไอเหล็กที่เก็บมาสะสมมันเล่นนานนี่ ก็ใช้ใช้ไปเถอะนะ โอ้ว้าว ต้องรักษาระยะ บอสตัวนี้เราต้องรักษาระยะแบบดีมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ผม ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ อ่ะ ลบ ลบไป ค่อยๆรีเจน อ่ะ ค่อยๆสู้ไป สู้เย็นช้า แต่เสียง เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงก็ขออนุญาตเบาเสียงแป๊บหนึ่ง เบาเสียง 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 โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว <laughs> บั๊กแบบนี้อีกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว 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 เออ เกมอาจจะแหลกนิดนึง โอ้ เป็นอะไรเนี่ย โอ้ ให้ตายเถอะ คือต้องเข้าใจหน่อยนะผม คือว่า เออ เกมมันแหลกนะผม คือต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าเกมมันแหลกนะผม ก็เลย ก็อย่าง ก็เป็นอย่างที่เห็นแหละนะ ถ้าไม่ได้เสียงผมก็เปิดเสียงดังๆซะ จะได้ยินเสียง และไอเสียงเกมนี้ก็จะทำให้ <laughs> ท่านผู้ชมหนวกหูนะผม มีคนบ่นหลายคนแล้วนะว่า เอ้ย พี่พี่ทำไมเกมนี้นี่เสียงดังจังเลยฮะ โอ้ ไม่ได้ยินเสียงพี่พูดเลยฮะ เออ ก็ ก็ฟังไปเถอะนะ หลังจาก อี พี ที่แล้วผมก็ได้ไปตบ เอ่อ จะเรียกไง ผมตาย ผม ผมตายเพราะว่า เอ่อ สู้กับบอสนะ ก็อย่างที่เห็นเลย ซึ่ง เอ่อ ไอ้บอส ไอ้บอสพืชนี่ผมเผลอเขตเข้าไปในเขตแล้วมันก็ respawn ไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม ซึ่งในวันนี้ผมจะมาตบบอสกันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ใน part นี้เราจะมาแบบไม่ได้ตบบอสธรรมดาครับผม คือแบบ ตบบอสทีเดียว สี่ตัวเลย นะ จะจบคลิปแล้วอ่ะ คือผมคิดว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายครับผม ใช่ครับผม อี พี สุดท้าย แล้วก็เผื่อใครที่ยังไม่ผมรู้นะผม เออ ผมน่าจะพูดชื่อผมประมาณหลายละ หลายรอบแล้วนะผม แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีคนสนใจผมเลยเนี่ย เอาเถอะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มแล้วก็ไปไอ้นี่นิดนึง อ้อ ส่วนพระเบนเดตนะผมเรียกได้ว่าฟาร์มกันหนักหน่วงนะผม แต่ดูเหมือนว่าผมคิดว่า skill ของผมเนี่ย มัน เอ่อ เนี่ย skill ของผมเนี่ยยัง ยังไม่เท่าไหร่ผม และอีกหนึ่งอย่างของผมคือ skill เอ่อ ด้านการโจมตีเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แทบจะไม่อัพนะผม อัพแต่พวกการ การไอ้เนี่ย เอาของเดียวอะนะ เอ่อ โอเค โอเค เดี๋ยวก็ไอ้นี่ก่อน คือ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไป craft เอ เค สี่เจ็ด อีกรอบหนึ่งครับผม เอ เค สี่เจ็ด หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาละ ไป เราจะมาตบบอสกัน ถ้าผมตายก็ เออ ก็ ก็นั่นแหละนะ ก็ ก็ ก็งั้นแหละนะ ถ้าผมตายก็คือตายผม อืม จบนะ อาจจะเล่น เอ่อ อาจจะเล่นต่อนะผม ซึ่งเกมนี้ผมแน่นอนผมผมเล่นต่อแน่นอนผมผมเล่นต่อนะผม เกมนี้ผมจะเล่นต่อนะผมโอเค ผมเล่นต่อแน่นอนนะผม แต่ผมขออนุญาต อืม เขาเรียกว่าไงอะขออนุญาตตบบอสสี่ตัวให้จบก่อนผม แล้วผมจะเล่นต่อในโหมดยากเลยนะ คือผมได้โหมดยากมาแล้วนะผมคือคือไปตบบอสมานะฮะ โอเคไป อย่างแรกเลย เรา อืม เอา เอ เค มา เอาอาหาร คำแนะนำของผมนี่คือให้เราเก็บเนื้อไปไว้เยอะๆนะ คือคำแนะนำก็คือว่าให้ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเก็บเนื้อหรืออาหารกระป๋องเยอะๆนะผม ให้ให้มันแบบว่าให้เหลือเยอะมากๆนะผม แล้วให้ไป แล้วไปตบกับบอสอะเออมันจะดีมากเลยนะ คือจะเรียกว่าไงอ่ะ มันไอเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าเออ คือว่าไอ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงนะ มันจะไอเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไงนะ มันจะไอ้นี่มากฝาผมคือเนื้อเนื้อ เนื้อเนี่ยมันจะไอ้นี่ครับผมมันจะเขาเรียกว่าไงนะ เอ่อผมพูดไม่รู้เรื่องนั่นแหละ มันจะเพิ่มเลือดด้วยครับผมใช่ผมมันจะเพิ่มเลือดให้ด้วยนะซึ่งมันจะเพิ่มเลือดประมาณสามสิบเปอร์สามสิบนะครับผม สิบหรือสามสิบนี่แหละไม่แน่ใจโอเค เราพยายามหลีกเลี่ยงซอมบี้เพราะว่า ไม่ต้องหลีกเลี่ยงหรอกโดนมันมันจะฆ่าเองผมอยากให้โดนมันแบบมันแบบเออเขาเรียกว่าไงอะ ผมอยากให้มันแบบตั้งค่ามีแบบว่าไอ้นั่นได้ผมคือเกมเนี้ยอยากให้มันตั้งค่าแบบอะไรอะ แบบสมมุติว่าเราไปตีซอมบี้อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วโดนให้แล้วให้โดนโจมตีอ่ะเออ มันมันจะมันจะน่ามันน่าน่าสนฝ่าไหมเออจริงนะ จะว่าไปก็จริงนะน่าสนนะ เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเม้นเดี๋ยวค่อยไปเม้นบอกเอ่อผู้ผู้พัฒนาผม โอเคอย่างแรกเลยครับกระสุนมาเยอะๆโอ้ว้าว ตรงอันนี้ อืมคราฟไม่นี่มาสักหน่อย โอเคขออนุญาตเต็มตัวแป๊บหนึ่งนะผมแป๊บหนึ่งไอ้เหล็กที่เก็บมาสะสมมันเล่นนานนี่ ก็ใช้ใช้ไปเถอะนะ โอ้ว้าวสองพันนัดอ่ะเออ สองพันฟนัดอ่ะเออเอาปะล่ะ เอาเปล่าทำไมเยอะทำไมเยอะยังไงเอาเปล่า สองพันฟนัดอ่ะกล้าเอาปะล่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปคลิปไม่ไม่เยอะนะผม เอออ้าวเต็มแล้วเนี่ย มามาเลย กินทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝังหน้าอันนี้กินซะปึ๊บอ่า แล้วกินอะดรีนาลีน อะดรีนาลีนใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเริ่ม ไปไปสู้กันเลย มาเลย มา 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 อุ้ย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  มา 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 เราจะไม่ไอ้นี่แล้ว เราจะไม่ เรา เราจะไม่ปาณีผม เราจะล้างบางบอสทั้งหมด แล้วผมก็อยากรู้ด้วยว่าถ้าเราสมมติว่าเราฆ่าบอสหมดนี่มันจะเป็นยังไงนะ มันมี มันมีวิธีหนึ่งนะผมที่สามารถชนะบอสแบบง่ายๆ คือ ก็คือว่าให้เราเนี่ยไป แล้วไง เดินถอยหลังเรื่อยๆผม แค่นั้นแหละนะ คือมันจะมีวิธีหนึ่งอะที่จะฆ่าบอสง่ายมากเลยนะ จะเป็นวิธีแบบบ้านๆนะผม เป็นวิธีแบบบ้านๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ โอ้ my god ที่จริงผมจะต้องสร้างเป็นป้อมปราการนะ เป็นเขาเรียกว่าไง ป้อมปราการแบบ อืม โอ้ว้าว ติด ติดบาบาเวนเดอร์ โอเค โอล่า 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 ไป ตายซะ มา มา ข้าจะล้างบางเจ้า ข้าจะล้างบางเจ้า นี่ถอยหลัง เออ นี่สถานที่อำนวย อำนวยมากผม สถานที่อำนวยมาก เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวของ เดี๋ยวค่อยเก็บ โอเค เฮ้ย มัน เฮ้ย มัน มัน มันโกรธแล้ว มันโกรธแล้ว ไอ้ร่างนี้แหละ เริ่มยากแล้วผม โอเค เราต้องถอย ถอย ถอย เอา เอาห่างเยอะมาก ไป เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดอีกรอบหนึ่ง ถอย ถอย ถอยห่าง เราต้องรักษาระยะ บอสตัวนี้เราต้องรักษาระยะแบบดีมากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ผม ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ นะ ตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่เลย จบแล้ว <laughs> ว้าว ถ้าจำไม่ผิดมันจะ drop ไอ้นั่นด้วย อ่า แน่นอน มันก็ต้อง drop ไอ้สารปัตตรังสีด้วย แล้วก็เหล็กใช่ไหม โอ้ เหล็กสามสิบสองอัน แล้วก็กุญแจผม อ่า ดูเหมือนว่าเวลจะอัพด้วยนะ อ่ะ อัพ อัพสักหน่อยนะผม อัพสักหน่อย เอ๊ะ เราจะอัพอะไรดี ไอ้นี้ผมอัพเสร็จแล้วเนาะ อัพนี่เลยดีกว่าผม อัพให้มัน นี่ reload เร็วขึ้น โอเค ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป อีกสักตัวไหม อีกสักตัวไหม เฮ้ย อีกสักตัวเลยดีกว่า ไงๆมันก็มาละ ไงๆมันก็มาแล้ว เฮ้ย อีกสักตัวเลยดีกว่าเว้ย เอ้ย เอาอีกสักตัวเลย ไปเลยครับผม เอา เอาอีกสักตัว มา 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 ขออีกสักตัว ตรงไปเลย ตรง เดินตรงไปเลยครับผม ไอ้บอสตัวนี้อาจจะสู้ยากนิดนึงนะ แต่ก็มาดิครับผม ไม่เคยกลัวครับผม นะ ตัวบอสตัวนี้จะสู้ยากนิดนึง นะ นะ แต่สถานที่อันนี้อำนวยมากๆ อำนวยแบบสุดๆ มาเลยบอส บอสมาเลย ว้าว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 หลบ ขอให้หลบให้ได้อะ มา ไอ้บอสตัวนี้ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอันแน่อันแน่ หลบได้ก็ไม่ใช่ปัญหาวับวับวับอ่า ในระหว่างหลบก็ยิงให้โดนด้วยนะ ไอ้กล้ายิงให้โดนด้วยนะกล้าเอ้ยอุ้ยโดนสองนัดว่ะ อุ้ย แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่กูฝึกมาแล้ว กูกูชนะเองมาแล้วและครั้งนี้ข้าจะฆ่าเองด้วย อุ้ย ผมว่าต้องเดิมแล้วล่ะ ฟึบฟึบฟึบอ่าไม่ได้แดกหรอก มามามามันจะ regen ด้วยนะเราต้องรีบยิงนะผมมันจะ regen ด้วย อุ้ยอุ้ย ไอตัวนี้ไอบอสตัวนี้ไม่ค่อยนี่นะ ไม่ค่อยเรียกพวกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหมท่านท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะ regen ด้วย เฮ้ยผมว่ามันกลางคืนแน่นอน ผมว่ามันกลางคืนแน่นอนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อ ใส่ชุดเกราะนี้ แล้วก็ เอาไฟฉายมา ผมคิดว่าน่าน่าจะต้องสู้กับตอนตอนคืนแน่นอนนะผมเพราะว่าบอสตัวนี้มันเลือดมันเยอะ มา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 เฮ้ยมันจะดีเปล่าวะเนี่ยมันจะกลางคืนแล้วอะ เอาไงดี ไอ้ ไอ้เวรเอ้ยเออ มันจะคือกลางคืนแล้วอะทำไงดีอะ เฮ้ยโดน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โดนช่วยหน่อย ช่วยกูหน่อย อุ้ยจะตายแล้ว อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยสู้กลางคืนแน่นอน เฮ้ยไม่นะไม่นะ กลางคืนนี้จะเป็นคืนนรกทันทีแล้วก็อยากเข้าใกล้มันด้วยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะตะปบตะปบทีเดียวตายอ่ะ มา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  อ่าอุ้ยมันเริ่มมาแล้วว่ามันมาเริ่มมันกลางคืนแล้วว่าเริ่มกลางคืนแล้วว่าเอาไงดี ยิงให้โดนสิไอ้ก้าเอ้ยถ้าถ้าถ้ารีบอะ มันมาแล้วไม่ทันแล้วผม กลางคืนเรียบร้อย อุ้ยแหลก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 อุ้ย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวนี้เร็ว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 ก่อนที่ ซอมบี้มันจะไอ้นี่มันจะชุม ไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย ซอมบี้ชุมเรียบร้อยชุมก็ชุมเถอะเว้ย มา มาเลยมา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 กูสาด กูสาด reload เร็วสิเว้ยเออสาดสาดไปสาดกระสุน จะตายแล้วน่ะ อุ้ยซอมบี้อย่างชุม อุ้ยเป็นสถานที่ที่แบบ อ้ายให้ตายเถอะ โอ้ยมึงจะบังทำไม <laughs> จะบังทำไม เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย โอเคโอเคโอเคฟึบฟึบอ่ะ หลบสไปค์ให้ได้หลบหลบสไปค์ให้ได้ให้ได้ผม โอเค อย่าให้มัน regen ได้อย่าให้มัน regen เลือด อย่าให้มัน regen เลือด อ๋อ ยาหมดฤทธิ์แล้วนี่หว่า ไอผมก็ผมไอผมก็ก็ก็เพิ่งรู้นะเนี่ย ไปไปเลยเราเล่น จัดไป อู้แหลก ว้ามา ก็ว่าอยู่ทำไมยิงไม่ค่อยแรงเลย อ่ะ ลบลบไปค่อยๆ regen อ่ะค่อยๆสู้ไป สู้ยันเช้าแน่นอน โอ้ยตายสิเว้ยตายเถอะ ตายเถอะน้องเม่นน้อยเม่นเม่นตายเถอะเว้ยเหลือเลือดเหลือเลือดเดียวแล้วเนี่ย ถ้าตีได้กูตีนานแล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนทุกนัด ไม่ผมมาโดนทุกนัดเลย อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอุ้ย ติด ติดในบ้านนี่คือแบบอนาถจัด มานี่มานี่ โอเคบอสออกมาแล้ว ฆ่ามันฆ่ามันจะตายแล้วเนี่ยอ่ะแทงเลยแทงแทงแทง จะตายแล้วเออตายสักที โอเคกลับบ้านกลับบ้านด่วน อืมกินกินไปยี่สิบสี่อันโหโคตรโหด โอเคกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ยในที่สุด ทางกลับกูอยู่ไหนวะเนี่ย กูวิ่งมาไหนเนี่ยวิ่งถึงไหนโอ้โห โอเคกลับบ้านขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะผมเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวในระหว่างนี้ผมก็อาจจะไปฟาร์มเบเดตเพิ่มไปฟาร์มผ้าผ้าเพิ่มด้วยก็แล้วกันนะโอ้ ฝนตกงั้นเหรอ ก็ได้อยู่ ฝนตกงั้นเหรอ ได้อยู่นะ อืม เดี๋ยวใช้ทอรัสนี่แหละเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดเอ่อปืนเพิ่มเติมด้วยนะ หรือว่าจะสู้อีกตัวหนึ่ง หรือว่าจะสู้อีกตัวหนึ่งดีแล้วผมเดินมาทำไมตรงนี้เนี่ย เออ ผมจะเดินมาทำไมตรงนี้ กำลังงงกับทิศมากงงกับทิศทางมากผม เออมัน skill ไม่อัพแฮะ อืม โอเคขออนุญาตตัดตัดไปยันบ้านเลยแล้วกัน